ด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Epic Piece นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบใหม่ในอัปเดต 10 นะครับผม ส่วนวิธีการหานั้นก็คือ1นะครับผม เราต้องมี ดาบขึ้นสนิมที่ผมได้ตีจากบอสตัวนั้นไปนะ ตรงเกาะนั่นน่ะ เกาะตรงกลางนะครับ ไม่ดูก็ไปดูคลิปที่ผมนะเลยเป็นนี่ครับมันจะ drop เป็นชื่ออย่างนี้นะ นี่ ดาบขึ้นสนิมปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับผม มาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวทำไมมันช้าจังเนี่ย มันก็กดวิ่ง มาตรงนี้ แล้วถ้าเรากด คุยกับเจ้าหมอนี่นะแล้วกด สีเขียวเราก็จะได้มาแล้วสำหรับดาบใหม่นั่นเองโคตรง่าย แต่บอสค่อนข้างจะอึดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมค่อยมาสอนตีบอสให้ตายแล้วกันนะว่าบอสวิธีตายเร็วๆทำไง นะ เดี๋ยวสอนในคลิปนี้เลยมันจะ <coughs> ขี้เกียจครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปหน้า <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่านะครับผม นี่เป็นไงโคตรเท่เคลือบฮาคิ เอ๊ ไม่เป็นออร่าสีฟ้าเหมือนปานราลีกันนะสกูโบโน่นะ มา skill แรกนะครับผม ปุ๊บเป็นการปล่อยดาบคลื่นดาบไปนะครับผม skill ที่2นะผมเรียก ปุ๊บนี่เป็นคลื่น skill 2เป็นการ skill R นะครับผม เป็นการฟันโอ้โหแรงมาก โอ้ย ดาบนี้นะครับสามารถทำ bug เหมือนดาบคู่โอเด้งได้เลยนะครับซึ่งมันโกงมาก ถ้าทำ bug ดาบคู่นี่คือโกงมากครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเหมือนทำ bug ดาบคู่เลยนะครับผม วิธีทำ bug นะครับ damage infinity นี่ก็คือการให้เรากด ปุ๊บแล้วเราก็ถือดาบใหม่ขึ้นมาครับผม แล้วกด skill R ค้างครับ เปลี่ยนเป็นดาบอื่นนี่ครับ มันก็จะ bug ครับผม bug นี้เลยนะเดี๋ยวจะลองไปตีบอสตรงนั้นดูนะฮะ ดูครับ นี่ครับตีครั้งละ 8,000 ครับผม นี่ครับเลือดบอสลดเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าใช้ดาบคู่ bug ดาบคู่นะครับผมดู เราสามารถถือดาบอื่นได้นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับเอา ตายเฉยคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมคลิปที่ผมลงไปต้องกดไลค์ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่กดไลค์นะต้องกดด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนที่มาดูมันก็ติดตามแค่กดติดตามครับมันไม่ยากจริงๆมันไม่ยากเลยนะฮะก็ แค่นั้นแหละครับ บ๊ายบายกดติดตามด้วยนะกดไลค์ด้วยบุย